สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC เบิดทุกคน ตอนนี้ค่ะ เขามาเมืองเนาะ มามีปลาเมาปลาลี่แน่เขามาเมื่อนี้ แต่ว่าพากันมาหานนี้ห้าน หับ จอด ย่อมตีคำเงินคำพลังตามสั่ง พากันมาจอดเงินพี่น้อง เงิน Sào Pheeng ก็ขาด แต่ว่าเป็นห้องอีหลาดอก <coughs> สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ พากันมาจอดเงินว่าซะ ปารีนางจอดเงินหรือจอดคำพลังก็ คำพลัง
สร้างอยู่พี่เด้อ
ผู้สร้างก็โอ้ยสร้างอย่าเข่าซ่องนะพี่น้องอย่าเข่ากล้องน้ำสร้างอยู่พี่เด้อว่าซะ
เสนอตัวได้สร้างกันไหนสบายดีปีใหม่
<laughs> สร้างจอดเงินจอดคำ
สบายดีปีใหม่ลาวเดซ่ะ
ห่านเพิ่นก็อยู่แหละอยู่ข้างนี่แหละข้างตลาดนี่แหละเนาะพี่น้อง จักสิว่าแนวใดว่าบ่ถูกแหม
งานกีฬาอยู่แก่หมู่ อุดหนุนเด้อ
ซอยทั้งพี่แหละเนาะซอยทั้งห่านคำหลายๆพี่จุดเด่นบอส บอส คำเฮียคำเฮีย คำเฮีย
มานี่ จะได้หน่อย ได้ลง
จะเอฮัลโหล
มาตลาด
ฮะ ยังเคย
ลากแขนเข้ามาตลาด
ไปเซิร์ฟ
สวัสดีปีใหม่ลาวเด้อ
ไปเข่าห่านคำกับป้าเมาไปเซิร์ฟเบิ่งคำ
เดี๋ยวจ้า
พี่น้องเอ้ยตื่นตาตื่นใจตกใจราคาคำ เดือนก่อนทำนะ คำบาทหนึ่งนะ36,000เดือนก่อนนะทำนะ บัตรมาทำเดือนนี้43,000ขึ้นบาทละ7,000ป้าปะ คำขึ้นบาทละ7,000จะมาเบิ้งเดือนเดียวหนึ่ง บาทหนึ่ง43,000ว่าซะ ไปถามเบิ่งเนาะพี่น้องผู้เด่นนะห่านคำแดงๆจุคู่จะขึ้นสิไปยังหาว่าสิเอามาเด้งดึง
มาได้หลายมื้อแล้วบ่
เพิ่นบ่เอาบ่
มายามบ่ ออกกล้องพี่น้องคนลาว
คนลาวอยู่ทางใด
คนลาวบ้านเดียวกัน
<laughs>
เว้าภาษาเดียวกัน
พี่น้องจะอยู่ทางบ้านใดทางใด
งำงำหมด เงิน
ป้าเงินมึงดูเฮ้ยเอาเขาห่านเพิ่นขาวจั๊ว มาจอดเงินอีหลา
เนี่ย
เอาพอมีใส่ๆให้ไปลูกไว้
ค่าจอดเท่าไดอ้าย ค่าจอดเท่าใด
เออค่าจอดกำลังพอดีเป็น40,000
ป้าอีหยังคือสิแพงแท้
แพง
ดู40,000ว่าซะ
อะไรก็แพงทุกวันนี้ก็
มึงพอมีใส่ให้ไปลูกไว้
พุ่นซอยเพิ่นมีแล้ว
อันนี้ซอยของลูกสาว
ลูกสาว
มึงพอมีใส่ให้ก่อน
ว้าวเฮ้ยนะ
ได้ลูกสาวเดียวบ่
ลูกสาวบ่ผู้ชายเด้
ผู้ชายเหรอ
อันนี้ว่าลูกชายเนาะ
บ่
ลูกสาวอยู่เพื่อนพุ่น
แสดงว่าได้อีกลูกชายหนึ่งได้ลูกเขย
ผู้ที่สามเด้นี่ผู้ที่สาม
สาวสอง
สิไปไสน่ะสิไปไส
เด้อเด้อ มาลูก
เดินตลาด อากาศร้อน คนก็หลายพี่น้อง มาเมื่อนี้คนหลายขนาด ใช่สัปปะรี เอาทำของกันใส่ปะรีป้าปะ เอาเด้เอาเด้นะปะรี มาซื้อกับเขาวพี่น้องบัดนี้ คนหลายหลาย บาบอสจักสิอยู่มุมใด บอสบอยไหมบอแม่นบาบอสบอสบอย อยู่มุมใดเด้ โอ้อะโวคาโด โลเท่าไรอะโวคาโดนี่ สุกแล้วบ่
โดยเด่น
ตอนน่ะไปซื้อเมื่องวดก่อนน่ะดันดันกะดัน พอสุกแล้วก็เน่า
เดดิชุกสามหน่วยเอาเลยบ่ โดยน้ำดอกไม้ โลหนึ่ง40,000 กีบ สองลูกโล เห็ดข้าวเหนียวหมก
เด้ไปซื้อโล15,000แถวร้านนั่นคนหลายเลยผู้มุมกับข้าวผู้
มาเลย
กับข้าวสดนะผู้
แต่เว้นๆน่ะบ่ทันมี
หากะมาบ่ มันฮ้อนแฮงเนาะ คนหลายไอหลี คนหลายจริงๆเลยวันนี้ หรือว่าหลายแต่มื้อนี้บ่หรือว่าหลายคุมื้อวะ เออ หลายคุมื้อ
วันสงกรานต์และคนเยอะนะจ๊ะ
นั่นนะ ทางใหญ่ข่อยกับวันสงกรานต์และคนเยอะเอาซะ
ปีใหม่นะจ๊ะคนเยอะ แม่ว่าเอาเงินออกมาจ่ายเด้ปีใหม่เด้อ
ซื้ออยู่ซื้อกิน
ซื้ออยู่ซื้อกินผูกแขนได้ ให้มีเงินหลายออกมาจ่าย
คนหลายขนาดพี่น้อง
โอ้ยแม่จะบ่ได้
ซื้อหมักนาวไปทำอะไร
ขายตาม
<laughs> ขายตามบ่ หืม จักมายังมื้อนี่ มาหลายอย่าง กับข้าวกับน้ำ เห็ดเฟือง เห็ดขาว นี่ได้ไข่
ได้ยังเจ๊
ไข่ทงเท่าใด
นี่ยัง
20,000
20,000ห้วยไข่
มะม่วงได้โลเท่าไหร่
มาให้ใครใส่มันแน่นะมึงยังใส่อยากปะ
เรื่องสิหา
มะม่วงสุกโลเท่าไหร่
มะม่วงโลซาว
โลซาว โอ้หน่อไม้บ้านป่งแหละ
กูบอกว่าให้อีอะนะมาขายใช่มันในเว้นๆอยู่เป็น
โอ้ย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 
อีลูกอีนวลน่ะนะ
เขาบ่มาเสียอะไรเนาะ
หน่อไม้เพป่าป่งแล้ว
ให้มันเนี่ย
อันนี้หน่อยังนี่ หน่อลั่นหน่อขม
บ่แม่นได้คมไหน
บ่แม่นขมบ่ หน่อลั่น
เฮาอยากแกงลองเบิ่งเด้
โลเท่าใด โล40ป้าเคยซื้อกินแต่โล10,000 15มาบาทนี้โล40
2 ปีที่แล้วนี่โล 15 บ่ได้คมได้นะอย่าคือกับหน่อหวานเห็นเด้
ฮะ แม่นแม่น
น่าจิ้มมึงเลยเด้นี่ แกงโลดแม่นความละว่าใส่กระเบื้อแกงโลด เอาโล30ผมรู้ได้มาลองเบิ่ง
นอนร้านมันก็บ่คมเลย
แม่กูบ่เคยกินเลย
ก็บ่เคยกินคือกันแล้ว
ฮะ
แกงคือหน่อไม้มันก็แซ่บ
อย่าคือกันหน่อมันหวานเลย
บ่ได้ไปแล่นรถติมื้อนี้นะ
มากะมาเดี๋ยวนี้
หากะมา
โตมานำไผ
โอ้ยคนหลายจะติดบ่แม่นรถเด้อติดคนเด้อมื้อนี้
ลองเบิ่งบ่นอนร้านเขาก็บ่เคยกิน
คนหลายขนาด
มันบ่ได้ขมบ่ได้หวาน
เราเคยกินอยู่หน่อลั่นหน่อขมมันมีหน่อลั่นแล้วก็มันมีหน่อขม
แล้วว่าจะลองเบิ่งว่าแล้วก็สิแกงโลด
พอดีพนักงานก็เลิกการเลิกงานเนาะเพิ่นมาซื้อกับข้าว มาสู่ครอบครัวกินคนก็สิหลายพี่น้องเอ้ย ปลาก็พู้
ทิพย์
ไปเลาะเบิ่งเลาะชม ปลากะหลายขนาดก็ หมากม่วง หมากม่วงโลเท่าใด หมากม่วงหยังอันนี้ ฮะ
เฮาก็บ่ฮู้ มีแต่มาขาย
อันนี้ได้สะ
อันนี้นะ ม่วงสามฤดู
ม่วงสามฤดู โลเท่าใด
20,000
โล 20 อันนี้ 15 รสชาติมันสิเป็นแนวใดเนาะ มันคือเป็นหน่วยเขารอแค่แหละแนวนี้
ซิมเบิ่งโลด
จะบ่ เจ้าได้กินเบิ่งแล้วบ่
กินเรียบร้อย
มันเป็นแนวใดรสชาติ
หวาน หวานหอม ซิมโลดเจ้านะ ซิมโลด กัดก้นโลด
กัดบ่เข้า
ซิมอยู่ลอยๆ อยู่นะ เด้นั่น ละซิมอยู่นะ เออ ซิมโลด เฮาบ่นั่นดอก
เอาเมือลองเบิ่งบ่เนาะ
ลองโลด
เอาโลหนึ่ง เอามา สิเอาอันนี้มาลองเบิ่ง
หวานนี่เด้ นี่ซิมเพิ่นได้ปลา
แซ่บอยู่ โล 15 อันนี้โล 20
เด้อ 15 นะ 15
ปลาหยังก่อนนี่
ปลาขะแยง ปลาซึ ปลานาง
ปลาขะแยง ปลานาง โตกละ 20,000 ตัวนี้โตกละ 10,000
ขีดเท่าไหร่บัด
อันนี้ได้สักคุเท่าไหร่
50
คุละ 50 อุ้ย
ละ 20,000
ลืมว่าเป็นวันศีล นั่น เกือบ <laughs> ได้ซื้อสัตว์ หืม นี่ ปลาอันนี้นะ ปลาขะแยง
ปลาขะแยงกับปลานาง
ปลาเมา ปลานี่ปิ้งได้อยู่บ่
ได้ มันก็ยัง
มันคือน้อยวะ
ได้อยู่ ใส่ มันใส่ไม่ยาก เพราะมันบ่รอดดอก
นี่เอาโตกนี่ซะ 10,000 พอกินอยู่
ไข่ที่สองนี่แหละ
นี่ก็ 10,000 10,000
บ่ซื้อ
สิออกก่อนพี่น้องเอ้ย คนก็หลายหลาย ขายของสิดี ยายทิพย์ เว้ย นี่ใส่ มากับไผ นี่ใส่ผัวเด้ มากับลูก พี่น้องเอ้ย FC ถามหาทีมงานไปใส่ ทีมงานฮุบเสื้อผ้า ทีมงานฮุบเสื้อผ้ามาอยู่นำผัวเลยพี่น้อง <laughs> ยายทองไปกรุงเทพฯ มากับป้าเมา มาเด้ ไป ย่าง สิไปซื้อหยัง
ใหญ่
แม่น้องยูริก็หากันลงไทยเนาะ หว่างสองสามมื้ออันนี้พี่น้อง FC ก็ถามหาทีมงานไปไสเบิด ทีมงานแยกย้ายกันแล้วพี่น้อง คนหนึ่งไปหาเงิน คนหนึ่งก็โง่มาอยู่นำผัวเลย <laughs> ฮุบไปฮุบมา โอเคพี่น้อง มาฮอดนี่ก็ขอปิดคลิปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ สบายดี เราชมคลิปหน้าพี่น้อง
เอาไปกิน